อาหารประณีตพร้อมน้ำดื่มได้ตามที่สั่งแล้วครับ ส่วนนี่อาหารแคปซูลของคุณ ขอบใจ มีอะไรให้ผมทำอีกหรือไม่ครับ อืม ลูกชายของนายเป็นยังไงบ้าง สมิธ แผลที่บาดเจ็บจากการถูกจู่โจมครั้งก่อนค่อยๆฟื้นตัวเกือบหายสนิทแล้วครับ แต่ อะไหล่ที่แขนขวายังหาไม่ได้ ฉันเข้าใจว่าเรามีอะไหล่สำรองพร้อมไว้ตลอดไม่ใช่เหรอ เราต้องสำรองเผื่อสำหรับแนวหน้าในกรณีฉุกเฉินด้วยนะครับ พวกนั้นเป็นกำลังสำคัญ ลูกชายนายก็เป็นกำลังสำคัญในแนวหลังนี่ เอาอะไหล่ที่มีไปใช้ซะ ส่วนสำรองที่ขาดไปฉันจะหามาเติมให้ไม่ต้องห่วง ขอบคุณมากครับ งั้นผมขอรีบไปบอกลูกชายก่อนนะครับ คุณคะ เสื้อผ้าผู้หญิงที่คุณขอ ฉันพอจะหาได้เท่านี้ล่ะค่ะ แค่นี้ก็น่าจะมากพอแล้ว ยังพอมีใช้กันใช่ไหม นี่เป็นเสื้อผ้าของพี่สาวฉันค่ะ เธอยังติดอยู่ในค่ายที่ตูตูลู ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหนีมาได้ ไม่รู้ว่าเสื้อผ้าพวกนี้ยังจะได้ใช้หรือเปล่า พี่สาวเธอต้องมาถึงที่นี่ได้ เอย่า ขอบใจมาก ค่ะ ฉันขอตัวนะคะ Lucian นั่นเสื้อผ้าของเธอสำหรับใช้ที่นี่ อย่างที่ได้ยิน มีเจ้าของที่เขารอให้กลับมาใช้ต่ออยู่ รักษาของด้วยล่ะ คนพวกนี้เป็นใครน่ะ พวกเขาเป็นผู้ลี้ภัยอิสระ ผู้ลี้ภัย ภัยจากอะไร ความขัดแย้ง สงครามที่พวกเขาไม่ได้ก่อ คนพวกนี้ก็เป็นเหยื่อลูกหลงดีๆนี่เอง เหมือนเธอ เหมือนฉันยังไงล่ะ เธออาจจะเห็นว่ามีคนที่ติดอาวุธบางคนท่าทางดุดันน่ากลัว คนพวกนี้เป็นกองกำลังผู้ลี้ภัยอิสระ รวมตัวกันเพื่อปกป้องความสงบของตัวเอง พาครอบครัว เพื่อนฝูง เดินทางมาจากพื้นที่เปราะบางต่างๆในนีโอแองเจลัส ไม่จำกัดว่าเป็นฝ่ายไหน ไม่มีใครเป็นผู้ชนะหรือกบฏ ขั้วตรงข้ามที่เรียกว่าเคยฆ่าแกล้งกันจะเป็นจะตาย ก็มาอยู่รวมกันได้ที่นี่ คนที่ไม่ต้องการการฆ่า การแบ่งฝ่าย การต่อสู้ เราถือว่าเป็นพวกเดียวกัน นายช่วยดูแลพวกเขา พวกเขาต่างหากที่ช่วยดูแลฉัน คนพวกนี้ค่อยๆรวมตัวกันที่นี่ ก่อนที่ฉันจะข้ามมิติกลับมาได้ซะอีก อ้อ เผื่อเธอจะสงสัยว่าที่นี่คือที่ไหน เธออยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยอิสระ ทางตอนเหนือสุดของนีโอแองเจลัส ห่างจากเมืองหลวงกว่า 8,000 กิโลเมตร เรามียานเหาะความเร็วแสงเก่าๆอยู่ลำเดียว กับพลังงานอย่างจำกัด เพราะฉะนั้น เลิกคิดเรื่องที่เธอจะกลับไปหาความศิวิไลซ์ในเมืองหลวงได้เลย อย่างน้อยก็ไม่ใช่เร็วๆนี้ แล้วนายมาทำอะไรที่นี่ ฉันถูกส่งไปยังมิติที่เทคโนโลยีล้าหลังกว่าที่นี่หลายร้อยหลายพันปี เครื่องข้ามมิติที่ฉันสร้าง ตั้งค่าได้แค่มิติที่จะข้ามมา แต่เลือกตำแหน่งที่จะลงไม่ได้ ข้ามมาทั้งอย่างนั้น นายเสี่ยงอันตรายมากเลยนะ ฮ่าฮ่า เธอเป็นห่วงฉันเหรอ ใจดีชะมัด เธอน่ะห่วงตัวเองก่อนเถอะ เอาเป็นว่า แล้วฉันก็มาโผล่ที่นี่ในสภาพร่อแร่อวัยวะภายในรวนหมด คงเป็นเพราะผลจากการบิดเบือนมิติเวลา สมิธกับลูกชายเป็นหมอมือดีที่สุดของที่นี่ พวกเขาแล้วก็ทุกคนที่นี่ช่วยฉันไว้ พอเริ่มขยับตัวได้ ฉันก็หาวิธีรักษาตัวเองจนหายดี แล้วก็อยู่ช่วยงานสมิธกับลูกชายเขามาเรื่อย ผู้ลี้ภัยก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนมาเรื่อยๆเหมือนกัน ส่วนปราสาทนี้ ก่อนหน้านี้ก็ค่ายกลดีๆนี่เอง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเข้าใกล้ เพราะมีแต่กับดักของดร.เจคเต็มไปหมดน่ะ ดร.เจคเคยอยู่ที่นี่ อาจเป็นได้ ไม่ดร.เจคร่างต้นก็ร่างโคลน คงเคยใช้ที่นี่เป็นฐานวิจัยลับมาก่อน น่าจะเอาไว้ลักลอบทำวิจัยอะไรที่ผิดกฎหมาย มีสิ่งประดิษฐ์เพี้ยนๆอยู่เพียบ แต่วิทยาการล้าสมัย น่าจะถูกทิ้งเอาไว้นานแล้ว ทั้งข้าวของทั้งสถานที่ ฉันค่อยๆแก้กับดักทีละชิ้นทีละชิ้น ถึงได้เข้ามาอยู่ที่นี่ได้ แต่ก็อย่างที่เธอเห็นปราสาทนี้ทั้งกว้างทั้งวกวน อาจจะมีกับดักที่ฉันยังหาไม่เจออยู่อีกก็ได้ Lucian จ๋า Lucian ทีนี้เธอรู้หรือยังล่ะ ว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนที่วิ่งวุ่นไปทั่วแล้วไม่ตาย ฉันดวงแข็งน่ะ ไม่งั้นไม่อยู่มาถึงตอนนี้หรอก <laughs> ใช่สิ มีฉันไปเก็บเธอมาจากหมอนั่นได้ แสดงว่าชะตายังไม่ถึงฆาต อย่าลืมหมั่นเช็คแต้มบุญตัวเองด้วยล่ะ แค่ช่วงแรกนี้เท่านั้นแหละที่เธอต้องคอยอยู่อย่าให้ห่างฉัน ฉันจะค่อยๆบอกเส้นทางหลักๆที่ปลอดภัยให้เธอจำ ที่เหลือก็อยู่ที่สามัญสำนึกของเธอแล้วกันว่าอยากหาเรื่องเสี่ยงตายหรือเปล่า นายอยู่ในปราสาทนี้คนเดียวมาตลอด นอกจากทางเข้าออกจากประตูหน้าถึงห้องนี้ ไม่มีใครรู้ทางในปราสาทนี้ดีเท่าฉัน ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่มีใครอยากเดินเข้ามาเล่นรัสเซียนรูเล็ตกันในนี้หรอก ที่เธอเห็นสองคนนั้นเข้ามา พวกเขาแค่ยินดีช่วยฉัน อ้อ นั่นหมายถึงช่วยเธอด้วย เธอเป็นหนี้ชีวิตคนพวกนั้นแล้วนะ จำไว้ แล้วนี่ไม่รีบกินหรือไง ซุปของเธอเย็นหมดแล้ว นี่อาจจะเป็นอาหารปราณีตมื้อสุดท้ายของเธอก็ได้นะ ไม่จริงน่า ฉันพยายามทดลองสร้างโดมเพาะปลูกเล็กๆหลังปราสาท แต่สภาพอากาศที่นี่แย่จัด เลยไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เธอมาจากเมืองหลวง แต่ก็หวังว่าจะไม่เรื่องมากเรื่องของกิน มีอะไรอยากจะถามอีกไหม ฉันติดต่อหาคนอื่นได้ไหม เธอหมายถึงอยากใช้ไอ้ที่เรียกว่าเครื่องแชทน่ะเหรอ เสียใจด้วย แต่ว่าฉันคงหาให้ไม่ได้ อะ ไม่ต้องอ้าปากจะหาว่าฉันไม่มีปัญญา เพราะต่อให้หาได้ฉันก็จะไม่ให้เธอใช้มัน ว่าไงนะ ฟังนะ ไม่มีใครใช้ของแบบนั้นที่นี่ เรามีเครื่องมือสื่อสารเฉพาะในกลุ่มของเราสำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉิน การใช้เครื่องแชททั่วไปติดต่อคนข้างนอกจะเปิดเผยที่อยู่เรา ที่นี่มีทั้งผู้หญิง หรือแม้แต่พวกเด็กกับคนแก่ที่ไม่ได้เข้ารับการวิวัฒนาการ เราจะให้พวกเขาเสี่ยงอันตรายไม่ได้ เธอเข้าใจใช่ไหม นี่ที่ผ่านมาฉันยังเสี่ยงชีวิตไม่พออีกเหรอ เธอคิดว่าเธอลำบากเป็นอยู่คนเดียวหรือไง เอาเป็นว่าฉันจะพยายามเข้าใจความรู้สึกเธอ มันทำใจลำบากที่อยู่ๆก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย แต่หวังว่าเธอจะค่อยๆปรับตัวได้ ไม่เห็นแก่ฉันก็เห็นแก่คนบริสุทธิ์ที่ต้องการความสงบที่นี่ ไม่มีใครอยากพาสงครามหรือความรุนแรงเข้ามา ฉันจะออกไปดูสถานการณ์ข้างนอกสักหน่อย เธอกินอาหารแล้วก็นั่งผิงไฟทำตัวให้อุ่นๆรออยู่ที่นี่ ห้ามไปไหนทั้งนั้นจนกว่าฉันจะกลับมา เดี๋ยว แล้วฉันจะอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร ผู้ลี้ภัยไง ยัยลูกแมวข้างถนน